Teacher โมค่ะ
Teacher ไหมค่ะ
Teacher พักค่ะพี่ ยืนตัวให้ตรงยืนตัวให้ตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงหรือยังครับ
ตรงแล้วครับ
ดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าส่องแสงมาละยิบละยับฉันเหม่อมองแล้วเอื้อมมือไปจับ แล้วนั่งนับว่ามีกี่ดวง
One, two,
Three four five
Six seven
eight
ไหน
หนึ่ง สอง
สามสี่ห้า
หกเจ็ด
เก้า
แปด
สิบ
Teacher ไหม Teacher ไหม Teacher ไหมจะไปไหนคะ
ตกใจหมดเลย Teacher โม Teacher ไหมกำลังจะไปตลาดค่ะ
อ๋อเหรอคะ
Teacher ไหมคะ Teacher ไหมคะ เขาบอกว่าสถานการณ์ช่วงนี้ไม่ปลอดภัยนะคะถ้า Teacher ไหมจะไปตลาด Teacher ไหมต้องพกแมสพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะไหนแมส Teacher ไหมอยู่ไหนคะ
อยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่นี่เอง ไปก่อนนะ
อืม Teacher พักก็มีเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวกันนะคะ
เป็นยังไงเนาะ
เขาใส่ยังไงอ่ะ
ใส่อย่างนี้ได้ไหมคะ Teacher โม
เอ๊ะถ้าใส่แบบนี้มันจะกันเชื้อโรคได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ เราไปดูวิธีการใส่แมสที่ถูกวิธีกันเลย
น้องไปแล้ว
ไปเลย
รู้ไหมคะ หน้ากากอนามัยมีความจำเป็นอย่างไร แล้วที่คุณใส่อยู่ถูกต้องหรือเปล่า หน้ากากอนามัยหรือแมสปิดปาก สามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย และลดการแพร่กระจายจากตัวเราสู่ผู้อื่น มารู้จักหน้ากากอนามัยแต่ละชนิดกันก่อนนะคะ หน้ากากอนามัยแบบผ้าใช้ป้องกันฝุ่นละอองทั่วไป ไม่สามารถกรองเชื้อโรคที่มีอนุภาคขนาดเล็กได้ แบบกระดาษสามารถกรองแบคทีเรีย เชื้อรา จากการไอ จาม ป้องกันฝุ่นละออง และป้องกันของเหลวซึมผ่านได้ หน้ากากชนิด เอ็น เก้าห้า ป้องกันเชื้อโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็กได้มากที่สุด พร้อมแล้วไปสวมหน้ากากอนามัยให้ถูกต้องกันเถอะค่ะ อันดับแรก ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยโดยใช้ด้านที่มีสีเข้มไว้ด้านนอก สีอ่อนหรือสีขาวไว้ข้างในเสมอ ขอบลวดอยู่ด้านบนบริเวณสันจมูก รอยจีบพับคว่ำลง กดบริเวณขอบลวดให้กระชับ รับกับจมูกและใบหน้า ดึงจีบด้านล่างให้คลุมใต้คาง การถอดหน้ากากอนามัยใช้มือเกี่ยวสายด้านใดด้านหนึ่งแล้วดึงทิ้งลงถังขยะได้เลย หรือหากมีถังขยะติดเชื้อให้แยกทิ้งเป็นขยะติดเชื้อ ไม่นำมือไปสัมผัสหรือจับบริเวณหน้ากากอีกนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้หน้ากากอนามัยหรือแมสปิดปากได้อย่างถูกวิธีค่ะ แต่อย่าลืมนะคะไม่ควรใช้หน้ากากชิ้นเดิมเป็นเวลานานๆเพราะจะทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ค่ะ ล้างมือให้สะอาดสวมหน้ากากอนามัยป้องกันเชื้อโรคด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลแม่สอด
ที่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราจะออกไปข้างนอกนะคะ เราต้องสวมใส่แมสทุกครั้ง แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
หมั่นล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะเวลาหนูจะหยิบจับอะไรเข้าปากนะคะ วันนี้นะคะ Teacher พัก
Teacher โม
นี่ใช่ไหม
มีคลิปฝึกอ่านสระอีมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ไปดูกันเล
ไปเลยค่ะ
ย
มาฝึกอ่านคำที่มีสระอีกันนะคะ คำแรกกันเลยค่ะ ชาดี มีนา จำปี อารี สีดา สำลี กีฬา นาดี ยาดี วิธี ฝาชี อีกา ชะนี นาที ดีใจ ทีวี วารี ตาดี น้องๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนกันบ่อยๆนะคะ
ก่อนจากการวันนี้นะคะ Teacher โม Teacher พัก Teacher ไหม มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ Wash your hands.
Wash your hand. Face mask.
Face mask.
Take care of yourself.
Take care of yourself.
Take care of yourself. เด็กๆอย่าลืมดูคลิปและฝึกทำตามด้วยนะคะ
อย่าลืมส่งคลิปมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ
ส่งมากันเยอะๆนะคะ teacher รออยู่ค่ะ
ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งติ๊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 งบ๊ายบาย
Goodbye.